โอ้มันทำรังเยอะมากเลยครับ เดี๋ยว รังใหญ่มากท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ สวัสดีครับท่องเที่ยวพาเพลินของเราวันนี้นะครับ เราจะมาดูอะไรกันดีกว่านะครับ ดูซิว่าเราจะมาทำอะไรนะครับ และเราจะต้องวิ่งหนีมันไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆครับว่ามันคืออะไร แถมแถมเราก็มาแล้วครับโอ้โหท่านผู้ชมดูสิ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย รังใหญ่มากท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ โอ้โห ตอนนี้เราเห็นหนึ่งรังนะ โอ้มันทำรังเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้องทลายมันแหละนะ ดูสิ เอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าโอ้รังใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราต้องมาหาวิธีกันครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามในคอนเทนต์ตีผึ้งนะครับผมเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ